ปกติเนี่ยเป๊กจะพาไปสเปคใน space ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ เป๊กจะพามาสเปคในสเปคจริงๆ ในบ้านของ SC Asset ครับ SC Master of Luxury ซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่ครับ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา เป็นหลังใหญ่ที่สุดของโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบรมราชชนนี คุณนิวเมื่อกี้แวบไปเดินดูในบ้าน
ครับ
เกือบหลง
ทำไมอะครับ
ใหญ่มาก
อ๋อ ใหญ่จริงใหญ่จริงครับ
<laughs> มันใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชมครับ นี่คือคุณนิวครับ เป็น เอวีพีของทีมดีไซน์ของ
สวัสดีครับ
SC Asset ครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าผมเจอคุณนิวที่บ้านผมเนี่ย ผมจะสวัสดีครับคุณนิว ผมกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าไปเจอคุณนิวนี่ครับ ผมต้องสวัสดีครับคุณนิว ตอนนี้อยู่คนละบ้านไงเพราะบ้านหลังนี้คือใหญ่มาก เลยต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่แบบมันใหญ่แบบ คือผมตัวเล็กนิดเดียวอะเมื่อกี้ถ้าเห็นในมุมโดรนนะหรือเห็นภาพกว้างๆอะอยากรู้เหมือนกันว่าอ่าเริ่มต้นมาทำไมมันถึงใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้
ด้วยผังเมืองแหละครับ
อ่าฮะ
ที่เนี้ยมันจะเป็นผังเมืองโซนสีเขียวที่ดินเริ่มต้นที่เราสามารถพัฒนาและจัดสรรได้คือหนึ่งร้อยตารางวา
อ่าฮะ อ๋อ
แต่บ้านหลังนี้ใหญ่จริงใหญ่กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบตารางวาเกือบครึ่งไร่แล้ว
เกือบครึ่งไร่
หน้ากว้างตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าเมตรของแปลงนี้ลึกสิบแปดเมตรนะครับ
โอ้โหซึ่งแล้วพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านล่ะครับ
ตัวนี้หลังนี้อยู่ที่แปดร้อยสามสิบสี่ตารางเมตร
อ๋อแต่ละโครงการของ เอส ซี ที่เขาบอกว่าแต่ละโครงการนี่คือแทบจะไม่เหมือนกันเลย
คนละคอนเซปต์เลย
ไม่ว่าจะแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดหรือย่อมลงมาอีก segment นึงเป็นบางกอกบูเลอวาร์ดหรือย่อยไปแบบอีกหลากหลายโครงการไม่เหมือนกันสักโครงการเลย
ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าความต้องการของลูกค้าเราไม่ได้อยู่นิ่งอะครับตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเขา
และช่องที่ให้ความสำคัญมากมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ
ดีขึ้น ลูกค้ามีคอมเมนต์ข้อไหนมาไม่ได้นิ่งนอนใจเราจะมาปรับในโครงการที่เขาอยู่เองแล้วก็เอาตัวนั้นมาต่อยอดในโครงการใหม่เพื่อปรับฟังก์ชันหรืออุปกรณ์บางอย่างให้มันดียิ่งขึ้น
อืม อืม อืม
ตอบความต้องการที่มันทันสมัยมากขึ้น
เดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านโครงการนี้ใหญ่แล้วมันดียังไงเพราะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยแม้จะใหญ่นะแต่ในโครงการมีแค่ยี่สิบกว่ายูนิตเอง
อ่าใช่ยี่สิบเอ็ดหลัง
และที่ <laughs> ที่สำคัญคือมีคลับเฮาส์ถึงสองจุด
จริงๆเป็นคลับจุดนี้แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสวนส่วนกลาง
ก็คือ นะด้านหน้ากับ
จะเป็นพาวิเลียน
ด้านหลัง
ยี่สิบเอ็ดหลังที่อยู่ในโครงการแล้วถ้าสังเกตเนี่ยเราจะเป็นบ้านแปลงมุมทั้งหมดเลยจะได้เรื่องความเป็น
อืม เออจริง
privacy มากๆ
บ้านก็จะมีแบบหลากหลายสเกลเหมือนกันเนาะมันมีทั้งแบบบ้านที่หลังใหญ่สุดๆแบบนี้แปดร้อยกว่าตารางเมตรอ่ะ
ใช่ แล้วอีกหลังนึงก็จะประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยตารางเมตร
อืม อืมบอกเพื่อนเราได้ว่าเฮ้ยอยู่คฤหาสน์ได้อะ
อ่ามันคือคฤหาสน์ใช่ครับ
<laughs> reference ต่างๆ inspire ต่างๆก็มาจากในยุคสมัยก่อนเหมือนกัน
อ่าใช่คือเราเราก็ต้องมาหาแล้วว่าคอนเซปต์ตัวไหนที่มันจะ
เออ
match กับ location ที่เราจะไปลง
อืม ครับ
อย่างแบบบ้านซีรีส์ที่เป็นแกรนด์บางกอกเนี่ยแน่นอนนิยามของมันจะเป็นแบบคลาสสิก
อืม อืม
แต่คลาสสิกแบบไหนที่ยังแบบไม่ได้
อืม
เยอะจนเกินไปพอดีกับลูกค้าที่เขาจะอยู่
อืม อืม อืม
เราเลยเอา inspire ตัวที่เป็น neo classic เข้ามา
อืม
นีโอคลาสสิกมันคือยุคแห่งการตื่นรู้อะครับการฟื้นฟู
อืม
สถาปัตยกรรมแบบกรีกและโรมัน
ครับ
มันจะเกิดหลังยุคบาโรกกับโรโคโค
อ่า อ๋อ
ที่จะเป็นการประดับตกแต่งที่มันค่อนข้างเยอะและย้วยๆแน่นอนมันจะได้เรื่องความเป็น
เออ
simplicity นะครับ
ครับ
simplify ก็คือง่ายๆถอดให้มันไม่เยอะแล้ว
อ่าความ
แล้วอันที่สองคือ symmetrical symmetry คือ
อืมความสมมาตร
อยู่แล้วรู้สึกมั่นคงแข็งแรงฮิวใจเราอ่ะเป็นที่พักพิงของเราแล้วก็มั่นคง
อืม อืม อืมอืม
แล้วจุดเด่นที่เราเอามาใช้ของตัว Neo Classic ก็คือตัว pediment pediment ก็คือตัวหน้าบัน หน้าบันก็คือตัวบนยอด pediment มันก็จะมีหลายรูปแบบแบบสามเหลี่ยม ครึ่งวงกลมแบบโค้งตัวนี้มันเป็นตัวที่เราพยายาม
อ่า โค้ง
decorate แล้วก็ mix ให้มันแบบพอดี และหนักกว่านั้นด้านบนน่ะมันจะเป็นตาประจำตระกูล
อืม
ที่ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนจากมาตรฐานที่โครงการให้ได้ด้วย
โอ้โห นะผมว่ามันโชว์แบบไม่ว่าจะเป็นบารมีหรือว่าส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
อ่าใช่ครับดีครับคำนี้
มันคือผมว่ามันคือความภาคภูมิใจมากกว่าที่อ่ะนี่คือตระกูลของเรานะแล้วก็บ้านหลังนี้คือเป๊กเชื่อว่า
ใช่
เอส ซี ก็คงคิดแหละว่าไม่ใช่สร้างมาให้ gen gen เดียวแต่หลายๆ gen อยู่ด้วยกันได้และเชื่อมต่อ
อยู่ด้วยกัน
gen สู่ gen ได้ด้วยเช่นกันตามมาสเปคกันครับในเรื่องของ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
material แล้วกันเนาะ
แน่นอนมันต้องส่งเสริมดีไซน์
ครับ
และที่มันสำคัญกว่าการส่งเสริมดีไซน์คือลูกค้าอยู่แล้ว maintenance น้อยที่สุด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกกระเบื้องลายหิน ถ้าคุณไปสังเกตเนี่ย facade ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เป็นกระเบื้องซะส่วนใหญ่ มันมีรายละเอียดที่มันทำให้ดีไซน์มันแสดงตัวตนได้มากขึ้น
ชอบนอกจากเพิ่มความหรูหราแล้วมันเพิ่ม cost ในการก่อสร้างแน่นอนแหละ <laughs> เออเออเออ
ถูกต้องครับ แต่เราก็ยินดีทำให้ สมกับระดับราคาบ้านที่ลูกค้าซื้อ ประตูทางเข้าก็จะเป็นประตูบานเหล็กที่มันเป็นผิวลายไม้เอาจะมาแก้พวก
อืม อืม
pain point เดิมที่เป็นประตูบานไม้จริง ผ่านไประยะหนึ่งก็จะมีการโก่งบิดตัวเปิดยากอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
แต่คราวนี้เราใช้เป็นบานเนี้ยมัน long term กว่ากันเยอะ
อืม
นะครับ แล้วก็เราใช้ตั้งแต่ทางเข้าหลักที่เป็น
อืม
main entrance แล้วก็ sub entrance ตรงบริเวณที่จอดรถ เราก็จะพยายามมองว่าวัสดุไหนที่มีคุณภาพและใช้ได้นานที่สุด เช่นลานจอดรถเนี่ย
ครับ
โครงสร้างเราก็เป็น on on beam ทั้งหมดที่จอดรถเราอ่ะรองรับถึงห้าบวกหนึ่งด้านหลัง ที่สำคัญคือความสูงฝ้า space ฝ้าเราสูงถึง สามจุดสี่ห้า
โอ grand มาก
สามารถใส่ลิฟต์จอดรถได้เลย
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็วัสดุพื้นเนี่ยเราใช้เป็นกระเบื้องหนาสองเซนน้ำหนักที่จอดรถได้สบาย
อืมกัน
คือเราพยายามคิดเผื่อมากกว่าหนึ่ง step ความต้องการเขาเยอะขึ้นอะไรที่มันขยับและเพิ่มได้เราเตรียมไว้ให้เลย
อืมเช่นประตูบ้านเช่นกันปกติบอกแล้วว่าถ้าบ้านเจ้าสัวหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเป็นประตูบานใหญ่อยู่แล้วและเขาบางทีเขาอยากจะใช้ไม้จริงห้าปีถึงสิบปีผมว่ามันก็ต้องซ่อมแล้วล่ะมันก็ต้อง
นะครับ อืม ใช่ มันจะ
maintenance แล้วล่ะ
คราวนี้เราจะทำยังไงแหละยังให้วัสดุนั้นมันคงทน เราก็เลยเลือกแบรนด์
อืม
Tostem เข้ามา
อืมอืมอืม
Tostem จะมีแน่นอนคือประตูหน้าต่างอลูมิเนียม
อืม
ที่สามารถกันเสียงได้ดี อย่าง location ที่เราอยู่เนี่ยติดถนนใหญ่เลย
อืม ติดถนนใหญ่ครับ
location ถือว่าดีเข้าออกสะดวก
อืม
แน่นอนมันจะมีเรื่องเสียงเข้ามา
อืม
การที่เราเลือกแบรนด์ Tostem น่ะมันทำให้บ้านข้างในมันเงียบขึ้น
อืม ความสำคัญของการอยู่บ้านคือความสงบและอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา ฉะนั้นสำคัญมากครับกับเรื่องเล็กๆน้อยๆโอ้โหความใส่ใจก็เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตามมาสเปคครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับคุณนิว อยากจะให้คุณผู้ชมมาดูถึงโครงการจริงครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก
เนาะคือตอนนี้คือถ้ามีลูกนะคุยอยู่ชั้นสองกับผมเนี่ย
อ่า
ผมโกรธนะ
<laughs> ทำไมล่ะครับ
ปวดคอ
อ๋อ
คือความสูงปกติที่เป๊กไปมาหลายบ้านนะก็ประมาณหกเมตรก็ว่าสูงแล้วแต่ที่นี่เหมือนประมาณ
อืม
เจ็ดจุดสี่เมตรใช่ไหม
เจ็ดจุดสี่ สำหรับพื้นที่ double volume แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะพื้นถึงฝ้าที่ สามเมตรยี่สิบ
ข้างในก็โยงกระเบื้องเหมือนกันแต่เป็นกระเบื้องที่ชิ้นใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวนี้จะเป็น
เนี่ยมาสเปคกันเลยเนี่ย
Engineer Marble size ถึงเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบเลย
อ่า อืมมันก็ทำให้บ้านดู grand ดูใหญ่อีก
ดูกว้างไอตัว Neo Classic อ่ะเราไม่ได้ใช้แค่งานออกแบบ Architecture Exterior ด้านนอก
ครับ อือฮึ
เรามองถึงแปลนด้วย แปลนที่มันดู symmetrical balance ทั้งสองฝั่ง
อืม
เน้นเรื่องแกน
อืม
ถ้าสังเกตเนี่ยแกนมันจะตรงไปตรงมาไม่ได้ซับซ้อน เข้าใจง่าย
อือฮึ
เน้นเรื่อง rhythm rhythm ก็คือ volume ที่เราอยู่
ซึ่งเนี้ยเหมือนเห็นหน้าบ้านแล้วล่ะว่ามันแบ่งเป็นสอง wing สองปีกตรงกลางก็คือเป็นโถงที่เป็น common area ที่ทุกคนมาเชื่อมโยงใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้วก็แยกเป็น
อ่าใช่ ตรงกลาง ใช่
private zone แบ่งปีกสองฝั่งซ้ายขวาได้
ใช่ บริเวณชั้นล่างเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยมีถึงสอง living
อือฮึ
อย่างด้านซ้ายมือก็เป็นหนึ่ง
อือฮึ
living ที่เป็น formal ไว้รับแขก
อือฮึอือฮึ
ด้านหลังเนี่ยก็จะมี dining กับ living แต่ตัวนี้ที่เราเห็นมันเป็นบ้านตัวอย่าง แต่งให้ลูกค้าเห็นว่าจินตนาการที่เขาคิดอะบ้านหลังนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ space ตรงนี้ก็ใหญ่ได้ใจจริงๆนะ Grand Dining หรือ Grand Living ก็ได้ที่เชื่อมโยงกันหมดเลยเมื่อกี้ถ้าไปดูห้องนั่งเล่นตรงนั้นนะที่เป็น space ตรงนั้นนะมันสามารถเชื่อมโยงมองไปเห็นครัวได้เลยอะ
ใช่ แล้วที่สำคัญคือมองเห็น Family ชั้นสองด้วย มันดูไหลเชื่อมต่อกันทั้งหมด คนทุกคนในบ้านสามารถแบบปฏิสัมพันธ์กันได้ทั้งหมด ไฮไลท์จุดหนึ่งก็คือเรื่องบันได จริงๆมันคือ circulation ทางตั้งแหละ
ครับ
อาจจะไปหลบอยู่ก็ได้ แต่เราเลือกให้บันไดเนี่ยเป็น
อือฮึ
feature หนึ่ง เป็นเหมือนงานประติมากรรมหนึ่งของบ้านหลัง เราให้รายละเอียดของมัน แล้วก็ความพิเศษของตัว shape form บ้านหลังนี้เราทำบ้านตัวอย่างให้ลูกค้าดูแล้วครับ รายละเอียดพวก finishing เดิมมันจะเป็นไม้
อืม
เราปรับเป็นงานหิน
อ
เพิ่มืแท่นบริเวณนั้นขึ้นมา
ม
พื้นที่ข้างใต้เนี่ยสามารถ create เป็นพื้นที่ความชอบของลูกค้าได้อย่างไรเนี้ยเราทำเป็น wine cellar พร้อมที่นั่งชิลตรงบริเวณนี้
ผมชอบมาก ผมชอบมากคุณผู้ชม
แล้วบันไดตัวนี้มันจะเป็นบันไดที่มันดูลอย ข้างหลังจะเป็นกระจกแล้วก็
อืม
pocket park ข้างหลัง
อืมอ๋อ
มันจะได้เรื่อง แสง lighting ไม่ได้ดูทึบ
อ๋อตรงนี้ ทำไมบ้านถึงดูใหญ่อ่ะหนึ่งคือเรื่องโถงแหละโถงคือ เจ็ดจุดสี่ เมตร กับตรงนี้สามจุดสองและยังมี
สามจุดสองเมตร
reflect อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าบาร์สแตนเลสเนี่ยที่เป็น reflect เนี่ยก็ยิ่งสะท้อนให้ใหญ่กว่าเดิมอีกอีกหนึ่งอย่างคือทำ
ให้กว้างกว่าเดิม
partition น่ะให้มันโปร่งทะลุถึงกันหมด
ใช่ อย่างอย่างครัวมาตรฐานเราก็จะให้เป็นกระจกแบบนี้ครับ แน่นอนความต้องการของลูกค้าเนี่ยครัวตัวนี้มันเหมือนครัวกึ่งโชว์ เป็นเหมือน pantry ที่เราสามารถทำอาหารกลิ่นไม่ฉุนได้แล้วก็โชว์ไปในตัว หนักกว่านั้นมันกว้างขนาดที่เราทำให้มี island ในบริเวณด้านในนั้นได้ด้วย
โอ้โหอย่างตรงนี้แหละดู island ขนาดนี้
ตอนนี้ก็มี island ที่สามารถใส่ให้ได้อีก
สมเป็น Grand Boulevard ไหมเขาสร้างขาขึ้นมาเป็น island แล้วก็มาแบบแน่นๆเลยอ่ะโอ้โหผมว่าตรงนี้ก็ถือว่ามัน grand จริงๆมีขนาดนี้เนาะ
คือมันมันใหญ่ด้วย space ที่เราให้ มันต้องมีส่วนประกอบอื่นๆด้วยเช่น
อืม
sizing กระเบื้อง เราให้ช่องเปิดขนาดใหญ่ที่แบบสูงไปเลย
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าอยู่หรือว่าคนที่เข้ามาใน space แต่ละ space จะรับรู้ถึงความใหญ่ของมันได้
อืมสำคัญมากในการที่เรามีแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็มีช่องเปิดที่เรามองเห็นภายนอกเนี่ยมันจะรู้สึกทำให้บ้านใหญ่ด้วย
สำคัญครับ ใช่ ใหญ่ครับ
อ่า wing ซ้ายตรงนี้เป็น space อะไรเป็นโซนนิ่งอะไรครับ
ตรงนี้เราจะให้ชื่อว่าเป็น A Home in a House มันคือ Double Living ที่ได้เกริ่นไปตอนแรก ด้านหลังเนี่ยครับจะเป็น หนึ่ง ห้องนอน พร้อมห้องน้ำในตัว
อือฮึ
และด้านซ้ายมือก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน และห้องน้ำในตัวตรงนี้แล้วเราปิดประตูเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งในบ้านหลังใหญ่เลย
อือฮึ อือฮึ อ๋อเลยเรียกว่า a home in a house
A Home in a House บริเวณนี้อย่างเดิมมันเป็นห้องนอน
อืม
เราก็ปรับเปลี่ยนไปห้องทำงานดูว่าแบบ
อืม
ถ้าในห้องนี้เป็น A Home in a House มันทำอะไรได้บ้าง
อืม
มีห้องทำงานแล้วมี
อืม
living แล้ว ด้านหลัง living เราจะมี terrace ที่เป็น indoor terrace
อืม อืม
นะครับและปลายตรงนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำที่เราทำให้สำหรับบ้านตัวอย่าง แต่บ้านมาตรฐานเราไม่ได้ให้เนาะไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าเรามีสระว่ายน้ำที่สโมสรอยู่แล้ว เป็น indoor ด้วยนะครับ กว้างห้าคูณยี่สิบ เมตร รองรับการใช้งานได้หลายครอบครัวแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็น
ก็ใหญ่อยู่แล้ว อืม
lounge co-working แน่นอนรองรับการใช้งานที่มากกว่าบ้านได้อีก
อือฮึ อืม โซนนี้ผมก็ปลื้มแล้วล่ะเพราะ A Home in a House จริงๆเพราะบ้านมันใหญ่ที่แยกปีกออกมาเลยอะมันสามารถสร้าง
ครับ
private zone ของเราได้
อย่างห้องนอนด้านซ้ายมือเนี่ย
อ๋อทางนี้อะมาครับ
จะเป็นห้องผู้สูงอายุเลยนะครับ ก็คือบานประตูทั้งหมดที่เราให้เคลียร์เราให้ถึง เก้าสิบ เซนจะรองรับวีลแชร์ได้ทั้งหมดแล้วก็พื้นของห้องนี้เราจะให้เป็นพื้น
อืม อือๆๆๆ
soft floor ผู้สูงอายุอาจจะมีอุบัติเหตุล้มก็จะไม่ได้แบบร้ายแรงมาก
อือๆๆ อืมๆๆถือว่าสำคัญมากใน Universal Design นะรวมถึงประตูด้วยประตูต้องกว้างถ้าถามว่าเพราะอะไรเอ่อ
ต้องกว้างไม่น้อยกว่าเก้าสิบ ให้เข้าออกสะดวก
จะต้องมีพื้นที่ที่มันสามารถหมุนวีลแชร์ได้
สามารถ หมุนได้แล้วก็เคลียร์ระยะเวลาเข็นเวลาอะไรได้
อืมอืม
แล้วก็คิดอีก step หนึ่งคือห้องนี้ต้อง access ออกภายนอกได้สะดวก
อ๋อ
กรณีมีอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ต้องออกได้เลย ห
ห้อง้น้ำก็ยังมีเป็น Universal Design เหมือนกันพื้นจะต้องแบบอ่าขนานกันไม่เป็น
องน้ำก็เป็นจุดที่สำคัญ
step
พื้นจะไม่มี step
อ่า
นะครับ ก็คือจะไหลไปเลย แต่ว่าไม่ต้องกลัว เราจะมีบริเวณที่เป็น
ชึบ
smart drain เราจะเป็นเหมือน
อา
gutter ที่ซ่อนอยู่ข้างใน
กันลื่นกันลื่น
ทำให้ กันลื่น อันนี้จริงๆทำหน้าที่เป็นเหมือน safety คือเวลาแน่นอนเราปรับ slope ไปด้านที่เป็น floor drain ด้านปลายอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้ามีจังหวะที่ต้องทำความสะอาด แล้วมันมีกระเด็น ตัวนี้จะเป็นเหมือน safety ให้น้ำมันไม่กระเด็นออกมาข้างนอก แล้วในห้องนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ช่วยพยุงตัว
อ๋อ นี่ครับ
สำหรับผู้สูงอายุทั้งหมด
หมายความว่าทางโครงการให้ทั้งหมด
ให้ทั้งหมด เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปห้องครัวนะครับคุณเป๊กเราจะผ่านห้องงานระบบที่เป็นระบบไฟนะครับ
อืม service ตรงนี้
ทั้งหมดเลยจะอยู่ในนี้รวมถึงโซลาร์เซลล์
หมายถึงโครงการนี้ก็คือให้พร้อมโซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โฮ
ถัดออกมาจะเป็นห้องที่เราสำหรับเป็นห้องรองเท้า
จอดรถตรงนี้ก็จะเข้าบ้านตรงนี้แล้วก็มา
ใช่ก็ถอดรองเท้าเก็บในห้อง
จอดรองเท้ากันตรงนู้น landing กันตรงนี้ซึ่งอ๋อโอเคนี่
ใช่ ถัดมาที่คุณเป๊กสังเกตไหมครับตรงนี้จะมีแบบอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ <chuckles> ใช่ผมงงเลยว่าเอ๊ะเขาให้อะไรอีกครับเนี่ย
ใช่ก็ตัวนี้ก็จะมีเรื่องรู้ใจ Home โอ เอส นะครับที่เป็นตัว
อาๆๆอือฮึ
ฮาร์ดแวร์ที่ติดอยู่กับบ้านแจ้งเตือนก่อนจะออกจากบ้านไปที่ที่จอดรถ
อืม
แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อบ้านของเราอ่ะ
ครับ
เราจะมีแอปพลิเคชันรู้ใจ Home โอ เอส ให้ด้วยเอาไว้ดูเรื่องแบบอ่ะเราลืมปิดไฟตรงไหนหน้ากดสั่งปิดจากแอปพลิเคชันนั้นได้แล้วก็ตรงบริเวณที่จอดรถเราจะมี อี วี Charge ให้สองจุดที่มากกว่านั้นอีกเรามีอีกตัวหนึ่งคือ เอ เอ คิว Active Air Quality ของแบรนด์
อืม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 ครับ
เอส ซี จี ไออุปกรณ์นี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเรื่องการกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อือฮึ
ดูเรื่องอุณหภูมิความชื้น เพื่อสร้าง well-being ที่ดีกับลูกค้า
อือฮึ
ในครัวเราก็มีระบบให้อีก ถ้าสังเกตที่ฝ้าเพดาน ตัวนี้เราจะมี heat detector ให้สอง
อ่าครับ
จุด นะครับว่าแบบความร้อนเกินหรือเปล่า ก็จะมีระบบแจ้งเตือน ในห้องต่างๆ เราจะมี smoke detector ให้อีก แปด จุด ใน space living แล้วก็ห้องนอน
อืม ครับนี่คือเรื่องความปลอดภัยในตัวบ้านนะความใส่ใจของ เอส ซี นะครับพอเข้ามาในครัวแล้วจะเห็นว่า
ครับ
space ครัวกว้างมาก
กว้างมาก
ตั้ง pantry ใหญ่ๆยาวๆได้อีกหนึ่งจุดเลย
ใช่เป็น island แบบนี้ได้เลย อย่างอย่างด้านซ้ายมือที่เป็นหน้าต่างครับ
ครับ
เราไม่ได้ทำหน้าต่างบานสูง เพราะเราทำหน้าต่างบานสูงเมื่อไหร่
อือฮึ
ไอ้ชั้นเก็บของมันจะหายไปด้วย
ตรงนี้ที่เป็น built-in เนี่ยจะขาดที่เก็บของเกือบทั้งหมดเลยน่ารักมากแต่ถ้าสุดท้ายอะถ้าตรงนี้ดันเปิดคลาสอะอยากเปิดคลาสอาหารไทยหรืออาหารจีนอะตรงนี้ได้เลยไหม
ใช่ อืม ผัดกะเพรา เรามีเตรียมพื้นที่ด้านนอกไว้ให้
<laughs> โอเค
เดี๋ยวนั้นนี้ตรงนี้กลิ่นมันจะ
เดี๋ยวแรงรุนแรงไปหน่อยนะฮะ
ฉุนจนเกินไปในบ้าน เชิญเลยครับ
อ่าตรงนี้นี่เองซึ่งตรงนี้เนาะก็สามารถทำครัวไทยได้
บริเวณนี้ ใช่ เราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับทำเคาน์เตอร์ทำครัวไทยได้บริเวณนี้ที่เราอยู่มันจะเป็นแบบ
เออ
maid plaza
maid plaza เป็นความสุขของ maid อะนะก็คือห้อง
ใช่
maid สองห้อง
ตรงนี้จะมี maid สองห้องนะครับ ด้านนี้ห้องที่หนึ่งห้องที่สอง
โอเคครับ
แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นห้อง laundry
อือฮึ
ที่เราเตรียมไว้ให้เหมือนกัน บริเวณด้านหลังที่เป็นพื้นที่ที่เราเทเป็นงานโครงสร้างไว้ให้แล้วเชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เป็นห้าบวกหนึ่งที่จอดรถบวกหนึ่งหรือจะปรับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลาเจ้าของบ้านซื้อของมาถึง maid ก็คือสามารถเดินบริเวณนั้นเอาของเข้ามาได้เลย แล้วก็ลิงก์ไปกับครัว
อืม โอ้โหนี่แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะ <laughs> ยังใหญ่ขนาดนี้อ่ะไปดูชั้นสองดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรอีกครับตามมาสเปคนี่มาใน
ตัวบันได
โซน staircase ก็จะมีชานพักนะ
ชานพักสองจุด
สองจุดด้วยเห็นไหมถ้าเป็นในละครเนี่ยละครเนี่ยอาจจะแบบปุ๊บกิ้งทีเดียวอาจจะเจ็บยาวเลยแต่นี่ถ้ามีชานพักแค่เจ็บสาหัสเฉยๆ
ใช่ <laughs>
<laughs> พูดถึงตรงนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้เลยคือเรื่องของ chandelier เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น sculpture และไฮไลท์หลักของบ้านคือการสร้างตัวตนมันคือ character ของเจ้าของบ้าน
แล้วก็ที่เราให้ความสำคัญแต่เรามองไม่เห็นนะ
อือฮึ
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าจะติด chandelier บริเวณฝ้า เราเตรียมโครงสร้างคานเหล็กไว้ข้างบน
ตัวบันไดก็จะมีราวที่คิดเผื่อไว้แล้วเหมือนกันเป็นราวที่ถี่เหมือนกันใช่ไหมมีแนวคิดของ
ก็
เอส ซี ด้วย
อันที่หนึ่งคือต้องปลอดภัยแล้วก็ให้เรื่องดีไซน์ที่มันเข้ากับความเป็น Neo Classic เข้ามาด้วย ตัวนี้ที่เห็นมันจะเป็นเหล็ก wrought iron เพิ่มเสน่ห์เพิ่ม character ให้กับอุปกรณ์ต่างๆที่เราให้
ชั้นสองนะครับเราจะเห็นว่ากระจายไปสู่สี่ห้องนอนเลย
ใช่สี่ห้องนอนบนครับ
ใหญ่ๆเลยนะด้านบนนะแล้วก็มีอีกหนึ่งโซนตรงนี้ซึ่งเป็น Family Area แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นห้องทำงานก็ได้เหมือนกันผมอยากรู้ว่า Family Area ที่อยู่ชั้นสองเนี่ยมันจำเป็นจริงๆใช่ไหมเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันก็มี Family Area เหมือนกันที่เราใช้เป็น Common Area ร่วมกันอยู่แล้วในครอบครัว
เราให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น
อืม
living double living อ่ะอาจจะเป็นส่วนของพ่อแม่
อ๋อ
เป็น formal living
อืม อ๋อ อ๋อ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 
ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโซนของ ครอบครัวอาจจะเป็นโซนของลูกเวลามีแขกของพ่อแม่
อือฮึ
หรือในตอนจะเข้านอนก็เป็นโซนที่แบบมาจอยกันแต่ว่าพื้นที่นี้ก็ไม่ได้แยกขาดจากข้างล่างนะครับถ้าสังเกตคือเราจะมองเห็นทุกๆการใช้งานของทุกคนในครอบครัว
อ๋อ อืม ครับ อืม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  ครับ
สังเกตไหมครับ ด้านซ้ายมือของคุณเป็กจะมีพื้นที่ที่ทำเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ให้
อ่าเว้าๆไปก็เป็นเหมือน pantry
อย่างห้องนี้จะจำลองเป็นเหมือน pantry แต่ถ้าในบ้านมาตรฐานเราเนี่ยเราเตรียมเป็นโซนของห้องพระเล็กๆไว้ให้ด้วย
ครับ อ๋อ รวมถึงพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมความสงบความ calm รู้สึกว่าอะไรมันก็มีการเปลี่ยน material เหมือนกันจากหินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็เป็นไม้นะครับ
อ่าใช่ ตัวนี้เป็น engineering wood ก็จะมีความนุ่ม
ให้เป็น engineering wood เลยนะครับนี่คือโซน
เท้าใช่
family area ชั้นสองโอ้โหสี่ห้องนอนดูดูห้องนี้ก็ดีกว่า
ก่อนจะเข้าห้องสังเกตไหมครับว่าทำไมประตูมันไม่เท่ากับห้องอื่น
ผมรู้สึก ยังไงอะเราใช้ประตูบานใหญ่นี่แหละฮะ
คือถ้าสังเกตประตูห้องนี้กับห้องด้านด้านซ้ายมือเนี่ย sizing จะเท่ากัน
อืม
ด้านบนเราจะมี double master ก็มาจาก research เช่นกันว่าลูกค้าที่อยู่ไปอ่ะอยากมีความเท่าเทียมของห้องที่อยู่ด้วยกัน เราก็เลยเกิด double master ขึ้นมา การเข้าถึงประตูที่รู้สึกแบบพิเศษกว่าห้องอื่น
อ่าแล้วถ้าเข้ามาประตูที่ให้มาก็คือประตูบานใหญ่แบบนี้เลย
บานใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งแล้วก็เปิดออกมา
อ๋อนะ
แล้วก็เดินเข้าห้อง หรือว่าคุณผู้หญิงแต่งตัวจะไปงาน
อาจจะไปงาน
อ่าชุดจะพิเศษพิเศษใหญ่ๆหน่อย
เรามี closet ชุดราตรีก็จะแบบฟูฟ่องหน่อยก็จะอ่ะเดินออกไปแบบนี้รวมถึงตัวบันไดด้วยที่แบบจะมีพื้นที่ space กว้างๆแล้วก็เข้ามาในโห
ใช่ครับ ลงไปตรงนั้น ที่รองรับได้ทั้งหมด ใหญ่ไหมครับ
โหใหญ่จริง
ทั้งกว้างยาวแล้วก็สูง
ๆห้องนอนที่เราไปนะครับแต่ละโครงการก็ควรจะมีเตียงนะครับแล้วก็ปะทะกับทีวีเลยนะครับแต่อันนี้มีทั้งโซฟานะครับ
โซฟาได้อีกชุดหนึ่ง
โซนนั่งเล่นนะครับมีโซนแบบ daybed
bay window ได้ด้วยนะครับ
อ่ามีมีมี bay window ด้วยแล้วก็เชื่อมโยงกับ walk-in closet อีกต่างหาก
ส่วนที่ขาดไม่ ได้ก็คือเป็น walk-in closet
และนี่คือ
อันนี้คุณเป๊กว่าใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีห้องที่ใหญ่กว่านี้ครับ
มีอีกแล้วฮะ
นี่ครับ ตัวนั้นคือเป็น Grand Master เราเลย อยู่ที่ปลายนู้น
ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ grand สุดไม่ grand คือเข้ามาต้องมี foyer ก่อนเข้าห้องซึ่งจริงๆนะผมคุยกับ interior หลายคนเหมือนกันครับคุณนิวขัดใจอ่ะเวลาที่จะเปิดเข้าไปแล้วเจอเตียงนอนเลยอันนี้คือแบบแก้ pain point นะเนาะเข้ามาปึ้งตรงนี้
เจอโซนนี้ก่อน เป็นเหมือน foyer ก่อนเข้าไปสร้างความเป็น
อ่า foyer ก่อนเข้าไป
privacy
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ก็จะเป็นอีก mood หนึ่ง แล้วก็บริเวณเตียงที่เป็น
เออเออเออ
king size ก็ยังวางโซฟาได้
พอเข้ามามันคนละ mood กันเนาะเหมือนให้รู้ว่าบ้านนี้มันมี
ใช่
symmetry ก็จริงแบ่งขนานกันสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น
ใช่
open plan อีกฝั่งหนึ่งอาจจะทำให้มันดูเซ็กซี่ขึ้นน่าค้นหาเข้ามาจะมี partition กั้นแต่ว่ามันตอบโจทย์ฟังก์ชันคือไว้สำหรับดูทีวีพื้นที่ space แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า
<laughs> นี่คือห้องเดียวกันใช่ไหมแต่มันเหมือนมีอีกโซนเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งโซน
สังเกตไหมครับว่าพื้นมันต่างระดับกัน คือตรงเนี้ยมันเป็นระเบียง
มันเป็นระเบียงของห้องนอน
ใช่ มันเป็นระเบียงที่เราให้ชื่อว่ามันเป็น
เนี่ยนะ
enclosed balcony นะครับ
อ่าฮะ
คือ pain point ของระเบียงที่เราเจอมันจะมีเรื่องฝุ่น
อืม มันจะไม่ถูกใช้งานครับ
เราเลยแก้ pain point ด้วยการที่ทำให้ไอ้ระเบียงเนี้ยมันใช้งานแบบ flexible ด้วยการที่ข้างนอกเนี่ยเราจะใส่กระจกอีกชั้นหนึ่งที่เปิดได้ แล้วก็มีราวกันตก วันหนึ่งที่อยากใช้ตรงนี้เป็นระเบียงรับอากาศแล้วก็เปิดได้ทั้งหมด ถ้าเราอยากให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นระเบียงแบบปิดไม่มีฝุ่น แล้วก็ปิดมันซะ
ก็จะให้กระจกนี้มาเลย
ใช้งานแบบไฮบริดใช่ให้มาเลยครับ
อ่ะ เอส ซี จัดให้ แล้วมันก็ได้เป็น man cave นะ ของผมเลยก็ได้ ถ้าเข้ามารู้สึกนะ พอยก step มาเป็นโซนที่แบบ ตรงนั้นมี pantry เป็นโซนจิบยามค่ำคืน
อ่า
ก่อนแบบดูบอลนอนอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนตอนกลางคืนก่อนตื่นไปทำงาน
แต่ทั้งหมดในห้องนี้ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เรามีอีกโซนหนึ่งที่ลืมไม่ได้ของห้องนอน
อยู่ไหนฮะ มันหมดแล้ว
อยู่ด้านซ้ายมือยังไม่หมดครับ
เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ อีกโซนหนึ่งคือ walk in closet นะครับ ที่มี his and her คุณเป๊กลองเปิดเข้าไปดูได้เลยครับ
โอ้โห grand มากๆ
ด้านซ้ายมือจะเป็น his นะครับ
คือเมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนมีกระจกฟิล์มแบบกรองแสงไว้อยู่
ใช่เราจะพยายามซ่อนไว้อยู่
เออ มันก็เลยเป็นเหมือน secret space secret door นะ ไม่เหมือน walk in closet ทั่วไป เหมือนโชว์รูมของแบรนด์แบรนด์เนมมากกว่าเนาะ
ของเสื้อผ้า
ซึ่งอันนี้มันจะแบ่งสองฝั่งก็คือมัน his กับ her
ใช่ครับ
ซึ่งเอ๊ะทำไม her ใหญ่ใหญ่ his ประมาณนี้เองนะครับ
ส่วนของคุณผู้หญิงก็สามารถวาง island โชว์กระเป๋า
อ่า
ต่างๆได้ทั้งหมด ถ้าห้องนี้ยังใหญ่ไม่พอ
<laughs> ยังใหญ่ไม่พอ
ไอห้องที่เราเดินผ่านมาสองห้อง เราก็จะมีresearch มาเช่นกันว่าเวลาลูกค้าซื้อบ้านไปแล้วเนี่ย
เออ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  เออครับคุณนิว
ผ่านไปแล้วเขาปรับเปลี่ยนการใช้งานอย่างอย่างไรบ้าง
อืม อืม
เวลาเราออกแบบพวกแปลนโซนนิ่งห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืม อืม
พยายามคิดว่าถ้าเขาจะปรับเปลี่ยนห้อง ปรับเปลี่ยนยังไงโดยไม่ได้ไม่ได้มีอุปสรรคมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้ลูกค้าสามารถทำเชื่อมต่อกันเองได้กับอีกห้องนอนหนึ่ง
อืม อืม
เพื่อทำให้ตรงส่วน her มันใหญ่มากยิ่งขึ้น
นั่นก็คือการ
ครับ
transformative นั่นเอง
ใช่โอ้ย
หมดไปแล้วเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำ น้ำอย่าเพิ่งปิด
<laughs>
ว่าจะเข้าซีนนี้แบบเท่ๆซะหน่อย นี่คือสิ่งที่ เอส ซี ให้มาจริงๆ ที่โครงการให้มาให้เลยคือให้ตัว bathtub นี่หรือหมายถึงทั้งห้องน้ำเนี่ยให้ bathtub นี้ด้วย
ทั้งห้องได้แบบนี้เลยใช่แบบนี้เลยครับ
ได้แบบนี้ทั้งห้องน้ำนี้เลย
ทั้งห้องเลยอย่างที่ผมบอกไม่ได้อันนี้อ่ะไม่ได้ prop ไม่ได้ต้นไม้ ตัวอ่างล้างหน้าก็จะเป็นของโกเฮอุปกรณ์เป็นโกเฮนะครับที่คุณเป็กนอนหรือนั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นของโตโต้
โกเฮ่อ่าฮะ โอ้โห นี่คือแบรนด์อันยาวนานของสุขภัณฑ์ญี่ปุ่น bathtub ไปแล้วรู้สึกว่ามันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลงไปแล้วแบบทำไมมันไม่สบายเลยแต่อันนี้มันรองรับจริงชอบชอบชอบแล้วก็ตัวถึง shower ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า ตัวนั้นก็จะเป็น rain shower ที่แบบมีระบบฉีดตัวของโกเฮเหมือนกัน
ให้ด้วย
ให้ด้วยคือให้แบบนี้เลย
แล้วก็ชอบที่โอเค space แบบกำลังพอดีพอเหมาะกระจกชิ้นใหญ่แล้วก็รวมถึง Pocket Garden
ครับ
ที่อยู่ในห้องน้ำด้วยนะผมว่าดีแล้วก็มีช่องเปิดนะโอ้โหมาโครงการ เอส ซี วันนี้ทำให้รู้แล้วว่าอยากได้อะไร
อยากได้บ้านใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> แหมใครจะอยากได้อ่างก็อยากได้บ้านสิครับใหญ่ขนาดนี้
<laughs> โอเคครับ
พอเข้ามาชมบ้านจริงๆแล้วของ Grand Bangkok Boulevard ก็ยอมรับว่า grand จริงนะครับใหญ่แต่มันก็ตอบโจทย์ฟังก์ชันเหมือนกันนะเหมือน เอส ซี ก็คิดมาหมดแบบทุกด้านแล้วอ่ะเพื่อตอบโจทย์ลูกบ้าน
เวลาเราเริ่มออกแบบเนี่ยเรา ให้เราเริ่มออกแบบจากตัว customer centric approach ก่อน
อืม อืม
เรามองจาก insight ลูกค้าว่าต้องการอะไร แล้วเราปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด
อืม อืม
รวมถึงเรามีทีมที่ดูเรื่อง voice of customer ครับคือลูกค้ามีแจ้งอะไรออกมาเนี่ยเราสามารถปรับได้เลย
อืม อืม
ปรับตัวในโครงการเดิมที่เขาอยู่
อืม
แล้วเอาตัวนั้นมาต่อยอดในโครงการใหม่
อืม ทุกครั้งที่คิดต่อให้กับลูกบ้านแทบจะทุกครั้งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็ถึงบอกที่บอกมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุกโครงการ
ใช่ ทุกโครงการ และแน่นอนว่าลูกค้าถ้าซื้อบ้านของ
อืม
เอส ซี แล้วหรือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรืออะไรก็ตามของ
อืม
เอส ซี แล้วลูกค้าจะได้อยู่ สาม สิ่งแน่ๆ อันที่หนึ่ง
อืม
ลูกค้าจะมี well-being ที่ดี คุณภาพชีวิตที่อยู่
อืมอืม
อากาศ สิ่งแวดล้อมพลังงานนะครับแล้วก็ประเด็นที่
อืม อืม
สอง ที่ได้ก็คือ universal design
อืมอืม
ที่เราคิดถึงทุกคนที่อยู่ในบ้านทุกเจนที่อยู่ในบ้านทั้งหมด
อืมอืม
แล้วก็ฟังก์ชันที่เราให้อะครับมันสามารถปรับเปลี่ยน flexible ได้ทั้งหมดเลย
อื
เราไม่ได้คิดแค่step
ม
เดียว เราคิดต่อยอดไปว่าลูกค้าอยู่ไปแล้วจะปรับเปลี่ยนยังไง
อืมเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนกันว่า ต้อง custom ได้อะพอเข้ามาคุยกับ เอส ซี แล้ว เอส ซี พร้อมปรับให้หมดเพราะคิดเผื่อไว้แล้วเหมือนกันแบบเนี้ยเห็นแล้วว่า
คิดเผื่อไปแล้ว
Home in the House ก็ใช่เหมือนกันหรือว่าการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของ
ใช่
Space ที่กว้างใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าเราจะสามารถทำยังไงให้ตอบโจทย์ฟังก์ชันของเจ้าของบ้านมากที่สุด
แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะได้ เอส ซี is quality
อืมอืมอืม
นะครับ อย่างไรก็คือว่าเราจะมีบริการหลังการขายอันดับหนึ่งนะครับคุณภาพในการก่อสร้างคัดเลือกวัสดุเนี่ยเรามีคุณภาพทุกขั้นตอน
อืมอืม อืม
และหลังกว่านั้นคือทำให้มันแข็งแรงมากขึ้น เรามีแอปพลิเคชันรู้ใจ Home โอ เอส ตอบรับการใช้ชีวิตของลูกค้า
อืมอย่างที่คุยกันไปในบ้านว่าเอส
ใช่ครับ
ซี จะกี่ปีไม่ทิ้งคุณ
เอสซีจะกี่ปีไม่ทิ้งคุณ
แค่นี้ก็ทำให้รู้สึกว่าอยู่สบายแล้วอ่ะ
เอส ซี เรา
อืม
มีประสบการณ์การทำที่อยู่อาศัยมามากกว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า
อื ม
ถ้าคุณซื้อบ้านของ เอส ซี เนี่ยคุณจะได้คุณภาพที่ดี
อืม อืม
บนทำเลศักยภาพของแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ด
อืม
ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลถึง สิบห้า โครงการ แล้วก็อย่างที่ได้ได้ได้กล่าวไปแบบบ้านแต่ละโครงการเราไม่ได้เหมือนกัน
โอ้
เพื่อเป็นมรดกส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป
อืม อ่ายังมีอีกหลาย detail ในดีไซน์ที่เขาใส่ใจเนาะถ้าใครสนใจนะครับเห็นว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ข้างในจะตอบโจทย์ฟังก์ชันหรือไลฟ์สไตล์คุณหรือเปล่านะฮะเข้ามาชมโครงการได้เลยนะครับกับแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบรมราชชนนีจาก เอส ซี Asset ครับวันนี้ขอบคุณคุณนิวมากนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณคุณเป๊กมากคัรับ
บ ข้างหน้าเป๊กจะไปสเปคใน space ไหนคอยติดตามฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ bye ครับ